ตอบคำถามท่านนี้ก่อนทีมงานขึ้นภาพให้ด้วยนะครับมหกรรมการไกล่เกลี่ยหนี้
จ้า
นะครับ คนพัทลุ
พัทลุง
งถามว่าจะมีการจัดงานไกล่เกลี่ยหนี้กยศอีกเมื่อไร
อืม
นะครับ มหกรรมการไกล่เกลี่ยนี่คือมหกรรมการไกล่เกลี่ยนี่กยศเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่ไปร่วมกับเขา
ค่ะ
คนที่จัดคือกระทรวงยุติธรรม
อืม
นะครับโดยกรมบังคับคดีเป็นคนจัด
สัญจรไป
แล้วก็คืออย่างนี้มันเหมือนกันเนี่ยเหมือนกับ คนจัดงานคาราวานสินค้า
สัญจรไปแต่ละจังหวัดนับเป็นครั้งครั้งครั้ง
ใช่ ไปขายอยู่หน้าศาลากลางโน่นนี่นั่นไปขายตรงนี้10
อืม
วันตรงนั้น10 วันตรงนี้10 วันนะไปเป็นคาราวานแล้วก็ร้านค้าพวกนี้ก็มาด้วยกันไปด้วยกันอ่ะขายด้วยกัน
ค่ะ มีราคาพิเศษลดพิเศษโปรโมชั่นพิเศษจัดให้จัดเต็ม
ใช่ มหกรรมการไกล่เกลี่ยหนี้ก็เหมือนกันนะครับกระทรวงยุติธรรมโดยกรมบังคับคดีกับพาคาราวานสถาบันการเงินกี่สถาบันที่ร่วมมือโครงการกัน
ค่ะ อืม
นะครับรวมถึงหนึ่งในนั้นก็กยศไปด้วยก็ไปเกลี่ยหนี้กันบริษัทไหนไม่ไปร่วมประชาชนไปขอไกล่เกลี่ยไม่เป็นไรกรมบังคับคดีรับเรื่องแล้วก็นัดหมายไกล่เกลี่ยให้
ค่ะ อืม
นะครับที่จังหวัด
พัทลุงใช่ไหมคะ
ก็เริ่มอย่างนี้กันแล้วกันนะก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่6เดือนนี้นะเริ่มวันที่6พฤษภาคมที่
ค่ะ ที่สุราษฎร์ธานีค่ะมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนครั้งที่
ครับ
7 จังหวัดสุราษฎร์ธานีวันที่ 6 พฤษภาคมจะเป็นโรงแรมแก้วสมุยรีสอร์ทนะคะก็คือหมายเหตุสีแดงๆก็คือเปลี่ยนจากที่เดิมมาเป็นที่โรงแรมแก้วสมุย
ครับ แก้วสมุยรีสอร์ทที่สุราษฎร์ธานี
รีสอร์ท จ้า
นะครับแล้วก็วันที่9พฤษภาคมนี้แหละที่พัทลุงนะครับมหาวิทยาลัยทักษิณ
ค่ะ
วันที่ 19พฤษภาคมที่โรงแรมโกลเด้นซิตี้ระยองจังหวัดระยอง
ค่ะ
และวันที่27พฤษภาคมที่โรงแรม The Imperial Hotel and Convention
ค่ะ Convention Center
ไม่ใช่
Convention Center ค่ะ
อ่านชื่อโรงแรมก็เสียหายหมดเลย
อันนี้พิษณุโลกนะคะ
โรงแรมอะไรนะช่องจิมมี่
ค่ะ
ชื่อยาวเกิน
โรงแรม The Imperial Hotel and Convention Center นะคะ
นี่จังหวัด
จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
วันที่27พฤษภาคม
อืม
และวันที่30พฤษภาคมที่จังหวัดสุโขทัย
ค่ะ
นะครับจัดที่
มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุโขทัยค่ะ
ไปตามนี้นะใครมีหนี้มีสินไปตามนี้เลยนะครับหนี้ทุกหนี้ที่อยู่เกี่ยวข้องกับกระทรวงยุติธรรมกรมบังคับคดีไปเลยนะครับรวมถึงหนี้กยศ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ท่านจะได้ส่วนลดไม่น้อยกว่า 20% นะที่ร่วมโครงการนี้นะ
อืม ค่ะ
เชิญนะครับไกล่เกลี่ยหนี้แก้ได้ทิ้งหนี้ไปก็กลับมามันก็เป็นปัญหากับการดำเนินชีวิตจากนี้เป็นต้นไปแหละเนาะ